ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวพัฒนา งวดวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สองศูนย์ สองศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก เจ็ดหก เจ็ดหก รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดหก รางวัลเลขหกตัว เลขที่ออก ได้แก่ สี่แปดสอง ศูนย์เจ็ดหก สี่แปดสอง ศูนย์เจ็ดหก หวยน้ำสัตว์สี่ครั้งมีดังนี้นะครับ ครั้งที่หนึ่งหมายเลขสามสี่ ครั้งที่สองหมายเลขสามเก้า ครั้งที่สามหมายเลขหนึ่งห้า ครั้งที่สี่หมายเลขศูนย์หนึ่ง ผลการออกรางวัลสลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้า ห้าครั้งมีดังนี้ ครั้งที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งห้า ครั้งที่สองหมายเลขศูนย์สี่ ครั้งที่สามหมายเลขสองหก ครั้งที่สี่หมายเลขสามเก้า ครั้งที่ห้าหมายเลขศูนย์หนึ่ง นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวพัฒนาหวยน้ำสัตว์สลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้า ประจำงวดวันศุกร์ที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังแรงใจนะครับ ฟังกันอีกครั้งนะครับ รางวัลเลขสองตัวล่าง สองศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบน ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดหก โชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ